สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็ได้เดินทางกลับเมืองไทยนะคะ นี่จ้าหนิงก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ นี่จ้าหนิงขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นั่งเครื่องแล้วนะคะทุกคนที่ฟินแลนด์ก็คืออากาศหนาวนะคะ เครื่องบินเขาก็จะฉีดพ่นสารที่ไม่ให้ปีกเครื่องบินเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคนนี้ เพราะว่าถ้าบินไปข้างบนก็คือจะยิ่งหนาวนะคะ ปีกเครื่องบินก็อากาศเย็นนะคะ ก็จะฉีดไม่ให้เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้าเพื่อที่ปีกเครื่องบินจะได้เคลื่อนได้เคลื่อนที่ได้ขยับได้นะคะ ทุกคนนี่จ้าบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวหนิงถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ การบินนะคะ หนิงก็บินตรงนะคะ ทุกคนฟินแอร์นะคะ ก็คือบินตรงจากฟินแลนด์ไปเมืองไทยเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้าเครื่องก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศเมืองเฮลซิงกิฟินแลนด์นะคะ เวลาค่ำคืนนะคะ ทุกคนนี้ก็จะสวยงามนะคะ ที่ฟินแลนด์ก็คือหน้าหนาวเขาก็จะมืดตั้งแต่บ่าย 3อยู่แล้วนะคะ ทุกคนถ้าขึ้นเครื่องก็คือจะมีเวลามืดนะคะ แล้วก็มีแสงไฟแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะสวยงามนะคะ ฟินแลนด์ดินแดนแสนแสนเกาะนะคะ ฟินแลนด์จะเกาะเยอะมากนะคะ ถ้าใครเคยมาฟินแลนด์แล้วถ้าได้บินนะคะ ทุกคนก็คือจะเห็นเกาะเยอะมากก่อนถึงฟินแลนด์นะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเกาะนะคะ ก็จะเห็นแค่เมืองนะคะ นี่บรรยากาศออกจากฟินแลนด์นะคะ ก็จะบินไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 10 11 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าวันไหนลมแรงถ้าลมส่งดีนะคะ ทุกคนก็จะใช้เวลาบินน้อยลงนะคะ อาจจะ 10 ชั่วโมงนะคะ นี่จากเครื่องบินเขาก็ต้านลมนะคะ ถ้าลมไปทางเดียวกันพัดไปแล้วเขาก็จะไปได้ไวนะคะ นี่เราก็บินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่จ้าข้างบนเครื่องนะคะ ก็คนเต็มนะคะ ไฟล์นี้คือคนเต็มนะคะ นี่นะคะทุกคนหนิงก็ได้บินมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่กรุงเทพนะคะ หนิงก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคน หนิงบิน2ไฟล์นะคะทุกคน คือกรุงเทพ มาถึงกรุงเทพหนิงก็บินมาอุบลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุบลนะคะ พอมาถึงอุบลนะคะ หนิงก็ได้เช่ารถขับนะคะ เราก็ไปเอารถเช่าที่เราจองไว้นะคะ สะดวกสบายนะคะ ก็คือเราจะเช่ารถขับนะคะ ทุกคนนี่จ้ะสะดวกสบายสามีหนิงก็ไปประเทศไหนเขาก็ขับรถประเทศนั้นนะคะ ซึ่งมาเมืองไทยก็ขับรถทุกปีนะคะ นี่จะขับรถที่เมืองไทยนะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่ เราก็จะเดินทางไปบ้านหนิงนะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศบ้านเรานะคะ บรรยากาศบ้านเราก็คือเย็นนะคะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นสบายมากนะคะ ทุกคนหนิงมาเมืองไทยปีนี้นะคะ นี่จ้าเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ หนิงก็ได้เช่าโรงแรมไว้นะคะทุกคน แต่บางวันหนิงก็เข้าไปนอนบ้านกับพ่อกับแม่นะคะ ก็คือเราก็เนาะแบบว่าที่บ้านก็นอนได้นะคะ ไม่ใช่ว่านอนไม่ได้ แต่บางครั้งสามีก็อยากเป็นแบบว่าเขาเคยชินกับการอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วที่สำคัญบ้านเราก็คือ ตื่นเช้ามาก็จะเสียงดังนะคะ คือเขานอนไม่หลับนะคะ ถ้าเสียงดังนะคะ ก็คือเราก็นอนโรงแรมมันก็จะสะดวกสบายแบบเสียงไม่ดังไม่อะไรมากนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนบรรยากาศดี บรรยากาศดีถนนหนทางรถก็โล่งดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่รถเขาโล่งนะคะ เมืองไทยก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าจะมีช่วงเวลารถติดช่วงเวลาที่ถนนโล่งนะคะ นี่ช่วงที่หนิงมาก็เป็นช่วงเวลาที่ถนนโล่งนะคะ ก็ขับรถได้สบายนะคะ นี่ ขับรถสบายสบายเลยจ้า เพราะว่าถนนโล่งนะคะ บรรยากาศนะคะ Ning ก็ได้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่พักของ Ning นะคะ นี่จ้า บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะคะ ทุกคนนี้ เราก็จะมากินอาหารกันนะคะ ทุกคน อากาศเย็นนะคะ ลมแรงอากาศเย็นนะคะ Ning ก็จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ทุกคน ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนะคะ มานั่งโต้ลม กินอาหารนะคะ ทุกคนนี้บรรยากาศอันนี้คือที่โรงแรมนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ นี่มีซาวน่าด้วยนะคะ ทุกคนนี่ บรรยากาศโรงแรมเขาก็จะมีร้านอาหารมีนักร้องนะคะ นี่นะคะ ทุกคน Ning ก็นั่งรอนะคะ นั่งรออาหารนะคะ มาบ้านเรานะคะ ทุกคนเราก็จะแบบว่า นอนที่โรงแรมบ้าง นอนที่บ้านบ้างนะคะ ทุกคนแล้วแต่นะคะ ถ้าวันไหนเราได้เข้าบ้านแล้วก็ไปเฮฮาปาร์ตี้กันที่บ้านเราก็จะนอนบ้านนะคะ ทุกคน ที่บ้านเราก็นอนได้สบายๆนะคะ แต่บางครั้งเราก็อยากมานอนโรงแรมใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ นี่จ้ะ Ning ก็มาเมืองไทยทุกปีนะคะ บางปีก็2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่โอกาสนะคะ ทุกคนนี้บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะคะ นี่ที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยว Ning จะพาเข้าบ้านนะคะพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยว Ning จะพาไปชมบรรยากาศที่บ้านนะคะ ที่บ้านเรานะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ มาเมืองไทยปีนี้ขอบอกเลยว่า บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคน นี่จ้าอาหารมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะทานอาหารกันนะคะ